สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวสุชญา วรรณแสงทอง เป็นนักศึกษาปริญญาตรีชั้นปีที่ 2 วันนี้จะมาวิจารณ์การแสดงนาฏศิลป์ชุดกาลปังหาของนักศึกษาระดับปริญญาตรีชั้นปีที่ 4 วิทยาลัยนาฏศิลป์พัทลุงค่ะ 1. ด้านแนวคิด การแสดงสร้างสรรค์ชุดกาลปังหา เป็นการนำเสนอเกี่ยวกับความสวยงาม พลิ้วไหวของกาลปังหา และเล่าถึงเรื่องราวความเชื่อเกี่ยวกับกาลปังหาทั้ง 4 สี ของชาวประมงทั้งสองฝั่งทะเล ที่มีความเชื่อเกี่ยวกับพุทธคุณแต่ละสีของกาลปังหา ทำให้กาลปังหานิยมนำไปเป็นเครื่องประดับ และเครื่องรางของขลัง ทำให้กาลปังหามีจำนวนลดน้อยลงจากทะเล 2. ด้านวรรณกรรม การแสดงชุดนี้อยู่ในวรรณกรรมด้านบทประกอบ คือมีการขับร้องในการแสดง โดยที่ผู้แสดงไม่จำเป็นต้องออกท่าทางให้สอดคล้องกับบทประกอบการแสดง
ปังหาสีดำ สีดำมหาอุด ป้องกันศาสตราวุธทั้งของมีคมทั้งหลายแห่ง พยาฤทธิ์แรงเอ่ย
กะละปังหาอันที่สีขาวยังลาวมหานิยม คนรัก คนชมเอ็นดูใคร พยาใจไม้เอ่ย ของนี่มีฤทธิ์ ที่หามันช่างมีฤทธิ์เอ่ย อันนี้สีทองเงินมากองมั่งมี ฤทธิ์ที่ช่วยให้โชคลาภคนวายคนกราบสักการะเอ่ยพาชาตินับถือเอ่ย อันนี้สีแดง ชาติแรงว่าเพื่อน รู้เดือนรู้ดินรู้ฟ้าป้องกันอาญาของกล้าพันเอ่ยพาชาติดีนักเอ่ย
3. ด้านตัวละคร การแสดงนี้เป็นการแสดงตัวละครมิติเดียว คือผู้แสดงสวมบทบาทเป็นกาลปังหาเพียงอย่างเดียว 4. ด้านดนตรี แนวคิดการสร้างสรรค์ดนตรีและบทร้อง เนื่องจากคณะผู้สร้างสรรค์ได้ศึกษาสถานที่แหล่งที่ยังคงมีความสมบูรณ์เกี่ยวกับกาลปังหา และได้นำแนวคิดสร้างสรรค์ดนตรี ทำนองเพลง มาจากการแสดงพื้นบ้านของภาคใต้ฝั่งอันดามัน ได้แก่ การแสดงลองแงง ลิเกป่า และโนรา มาสร้างสรรค์ดนตรีและบทร้องขึ้นใหม่ เพื่อสื่อให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ของการแสดงชุดกาลปังหา 5. ด้านท่ารำ การสร้างสรรค์ท่ารำในการสร้างสรรค์ชุดการแสดงกัลปังหา เป็นการสร้างสรรค์ท่ารำขึ้นมาใหม่ โดยมีรูปแบบท่ารำพื้นฐาน ท่ารำที่สอดคล้องกับจังหวะและทำนองเพลง และการแปรแถว มีทิศทางการใช้พื้นที่ในการแสดง และท่ารำที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะการแสดง 6. การแปรแถว การแปรแถวด้วยลายเส้นโดยการใช้ทิศทางของผู้แสดงในการเคลื่อนที่ เน้นการแปรแถวที่เกิดลายเส้นบนเวที เช่น แถวตรง แถวเฉียง และแถววงกลม โดยใช้ผู้แสดงเป็นจุดนำสายตาในการเคลื่อนที่แปรแถว และในการแปรแถวสามารถสื่อความหมายของผู้แสดง เพื่อให้ผู้ชมเข้าถึงการแสดงได้มากยิ่งขึ้น ซึ่งจากการออกแบบในการแปรแถวทำให้การแปรแถวมีลักษณะน่าสนใจมากยิ่งขึ้น ดังนี้ 1. การหมุนตัว 2. การเหวี่ยงตัวแล้วหมุน 3. การเคลื่อนกลุ่มในลักษณะวงกลม 4. การหมุนตัวกลับสวนแล้วสลับฟันปลา 7. ด้านการแต่งกาย การออกแบบเครื่องแต่งกายผู้หญิงได้รับแรงบันดาลใจมาจากลักษณะของกัลปังหาในท้องทะเล ที่มีสีดำ สีดำทอง สีขาว สีแดง เครื่องแต่งกายผู้หญิง 1. ลักษมีกัลปังหา เป็นการประดิษฐ์โดยการออกแบบรูปร่างให้มีลักษณะคล้ายกับกัลปังหาแบบพัด โดยใช้โครงเหล็กในการยึดตกแต่งด้วยการมัดลวดใส่คริสตัลไข่มุก ติดประดับตกแต่งด้วยกัลปังหาเทียมตามสีของชุด และตกแต่งด้วยดาวทะเลเทียม 2. กลองคอกัลปังหา เป็นการประดิษฐ์จากการออกแบบลักษณะของคอให้มีเชิงขึ้นมาเป็นคอเล็กน้อย ทำจากผ้าลูกไม้ที่มีลายคล้ายกับกัลปังหา ตัดเป็นรูปทรงคลองคอ เพิ่มมิติโดยการตกแต่งด้วยดอกไม้ประดิษฐ์ เพชรเทียม ไข่มุกซีก และคริสตัล 3. เครื่องประดับร่างกาย เป็นการใช้วัสดุที่สื่อถึงท้องทะเล และความเป็นเอกลักษณ์ของภาคใต้ โดยการใช้หอยเบี้ย หินซีก กัลปังหาเทียม ลูกปัดโนรา ร้อยเรียงเป็นสร้อยประดับร่างกาย 4. เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เป็นการใช้ผ้าบาติกเขียนมือ โดยขึ้นลวดลายใหม่เป็นลายกัลปังหาที่อยู่ในท้องทะเล เพื่อสื่อให้เห็นถึงความเป็นเอกลักษณ์ และผ้าใยสังเคราะห์ต่างๆ มีการออกแบบรูปทรงและสีให้สอดคล้องกับรูปแบบและเนื้อหาของการแสดง ส่วนผู้ชายได้รับแรงบันดาลใจมาจากการแต่งกายของชาวแถบทะเล อวน และคลื่นทะเล เครื่องแต่งกายผู้ชาย 1. เครื่องประดับร่างกาย เป็นการประดิษฐ์จากการใช้กระปังหาดำเทียม หอยเบี้ย หินทะเล ที่มีขนาดแตกต่างกันเพื่อเพิ่มมิติในการมองเห็น และเพิ่มเอกลักษณ์ของความเป็นภาคใต้ โดยการใช้ลูกปัดโนรา 2. เสื้อผ้าเครื่องแต่งกาย เป็นการใช้ผ้าใบสังเคราะห์ที่มีลักษณะสีมีความคล้ายคลึงกับสีของน้ำทะเล หาดทราย และเพิ่มมิติโดยการใช้ผ้าที่มีลักษณะเป็นตาข่ายเย็บทับตัวเสื้อ มีการออกแบบรูปทรงของเสื้อและกางเกงให้มีความพลิ้วไหวและคล่องตัว 8. ด้านฉากและเวที การแสดงชุดนี้ไม่มีฉาก 9. ด้านอุปกรณ์การแสดง การแสดงนี้ผู้สร้างสรรค์ต้องการสื่อถึงสีของน้ำทะเล คลื่นทะเลกระแสน้ำ จึงเลือกใช้ผ้าไหมแก้วสีฟ้า ซึ่งเป็นผ้าที่มีความพลิ้วไหวและสะท้อนแสงเหมือนน้ำทะเล ที่โดนแสงกระทบมาเป็นอุปกรณ์ประกอบการแสดง เพื่อให้ผู้ชมได้เข้าถึงบทบาทและอารมณ์ของการแสดงนี้มากยิ่งขึ้น 10. ด้านแสงสีเสียง การแสดงชุดนี้แบ่งออกเป็น 3 ช่วง ช่วงที่ 1 แสงสีฟ้าและหมอกควันที่กระจายทั่วเวทีทำให้รู้สึกลึกลับ ลอยล่อง และมีความแฟนตาซี ผสมผสานกับการใช้สีผ้าสีฟ้า ในการเต้นทำให้เกิดภาพและกระแสน้ำหรือสายลมที่พัดพา ให้ความรู้สึกสงบผ่อนคลาย และลึกลับคล้ายกับอยู่ในโลกเหนือจริง ช่วงที่ 2 แสงสีแดงและสีส้มที่เพิ่มขึ้น สร้างอารมณ์ที่ร้อนแรงและทรงพลัง ลำแสงสีขาวที่พุ่งออกมาจากพื้นเวทีช่วยเพิ่มมิติและพลังให้กับการแสดง ท่าทางของนักแสดงที่มีความแข็งแรงและสง่างาม ส่งเสริมให้รู้สึกมีพลังอำนาจ ช่วงที่ 3 สีของแสงที่เปลี่ยนไปเป็นสีน้ำเงิน แดง และขาว ทำให้เกิดความสมดุลระหว่างความลึกลับและพลัง การเปลี่ยนแปลงของสีสันสะท้อนถึงการเล่าเรื่องที่พัฒนาไปสู่ช่วงที่มีความหนักแน่นมากขึ้น นักแสดงอยู่ในตำแหน่งที่เป็นระเบียบมากขึ้น ให้ความรู้สึกถึงความพร้อมเพรียงและจังหวะของการเต้นที่ลงตัว โดยรวมแล้วแสงสีเสียงของการแสดงชุดนี้ช่วยถ่ายทอดอารมณ์ที่หลากหลายตั้งแต่ความลึกลับ ความสง่างาม ไปจนถึงความทรงพลังและความเข้มข้นของเรื่องราว 11. ด้านเทคนิคพิเศษ ด้านเทคนิคพิเศษของการแสดงชุดนี้คือ มีการใช้ไดไอซ์ในบางช่วงของการแสดง